สวัสดีครับผมมาพบกับผมและช่องสะกิดลูกหนังอีกเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่ 24 สิงหาคมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดติดตามเป็นกำลังใจให้สะกิดลูกหนังด้วยนะครับส่วนเพื่อนท่านไหนอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราง่ายๆเลยจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเรามีกลุ่ม VIP ที่เด็ดลงให้ทุกวันอย่างจุใจแน่นอนและอย่าลืมนะครับโปรโมชั่นดีๆสำหรับสมาชิกใหม่นะครับรับทันทีโบนัส 100% สูงสุดถึง300 บาทกันเลยทีเดียวนะครับส่วนคู่ที่เราจะมาสะกิดกันในวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบ คัดเลือกนะครับเลกที่ 2 ระหว่าง PSV Eindhoven จากฮอลแลนด์นะครับจะเปิดบ้านพบกับ Glasgow Rangers นะครับจากสกอตแลนด์โดยคู่นี้ จะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมนะครับนัดแรกนะครับออกไปเสมอ เรนเจอร์มาได้ถึงถิ่น2-2นะครับความพร้อมในเกมนี้นะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านโอลิวิเย่บอสคายี่นะครับมาโรจูเนียโนนี่มาดูเอเก้ยอเบเวสเซนเซนและคาร์ลอสวินิซิอุสอย่างไรก็ตามนะครับตัวหลักจากแมตช์ที่แล้วยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นลุคเดยองนะครับโคดี้กาโปและอิสมาเอลไซบารี มาดูทางฝั่งทีมเยือนกลาสโกเรนเจอร์นะครับเกมนี้ต้องบุกชนะนะครับหากหวังจะเข้ารอบขณะที่ขุมกำลังก่อนเกมนะครับเกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานของทางด้านเอนนามีโอโฟบอตนะครับยานิสฮาจีและเคมารูปที่บาดเจ็บนะครับนอกนั้นก็อยู่กันครบนะครับโดยเกมนี้จะมาเล่นในระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยแดนกลางจะใช้ทอมลอเรนซ์นะครับและ อันเฟโดโมเรลอสนะครับจะยืนเป็นหน้าเป้าเรนเจอร์นะครับเกมนี้น่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่า เสียประตูในบ้านถึง2ประตูนะครับในเกมนัดที่แล้วนะครับขณะที่ PSV นะครับ ชิงความได้เปรียบมาก่อนในเกมแรกนะครับเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับเรทราคาเปิดออกมานะครับให้ PSV เป็นต่ออยู่ครึ่งช่วงตัวนิดๆนะครับเกมนี้ขอสกิดไปที่เจ้าบ้านอย่าง PSV Eindhoven นะครับเป็นสะกิดลูกหนังประจำค่ำคืนนี้ ซีลูกหนังวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Anyone name, anyone, do you, name.